มา FITFORCE 2 EP สอง นะครับ มาดู game zone นิดนึงนะครับ พอเรา game zone เนี่ย จะมี display ให้อยู่นะครับ แล้วก็ผมผมเลือกพันนะครับ พอกดไปที่ใดๆก็ตามเนี่ย เขาจะมีสอนเล่นอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมดูพันนะครับ แล้วก็สอนเล่นกันนะครับ กดเข้าไปครับ วางมือถือไว้บนโต๊ะแล้วกดพร้อมนะครับ อ่า เนี่ยครับ อ่า ก็จะมีวิดีโอ tutorial นะครับ อ่า แล้วยังไงต่อ พร้อม ก็จะมีการขอนะครับ FitForce Access Camera แล้วก็กด Allow ทีนี้หน้าจอก็จะขึ้นว่ากำลังโหลดนะครับ ก็คือเขาจะให้ตั้งตัวกล้องนะครับของเราเนี่ยบอกว่ายืนให้ตรงกรอบนะครับ ก็จะมีรูปเงาคนเป็น body ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมตั้งอันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ อ่า ฮึบ ฮึบ อ่า มีความจอสะท้อนอยู่นะครับ หาทางตั้งก่อนนะครับ นี่นะครับ หน้าจอก็จะสแกนนะครับ ผมเข้าไปอยู่ที่หน้าจอของ iPad แล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า มีเรียนกับโค้ชครับ หลังจากที่ผมตั้งขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า มีค่าตั้งการ์ดนะครับ อ่า สักครู่หนึ่งนะครับ อือฮึ เสียงประเด็นคือเสียงดนตรีหายไปไหนนะครับ อ่า ไม่ได้เปิดเสียงนะครับ มา อ่า ตัวอักษรคือบัฟที่จะช่วยเพิ่มพลังให้เรานะครับ ประเด็นคือตัวอักษรไหนนะครับ อ่า ขยับทางซ้ายครับเพื่อเก็บไฟ อ่า เก็บบัฟครับ เก็บตัว เอ็ม นะครับ อ่า ยังไงต่อเอ่ย เรามีพลังมากขึ้นนะครับ เรากำจัด monster อีกครั้งนะครับ
Nice. Blast.
อืม ต่อจากนี้จะยากขึ้นแล้วนะครับ อืม มา ต่อยได้เร็วขึ้นมันจะแรงขึ้นไหมนะไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ไม่ไม่แน่ใจเรื่องเซ็นเซอร์นะ มันมีแบบต้องทำเป็นจังหวะหรือแบบ ความเร็วช้าของเซ็นเซอร์นะครับเนี่ยผมต่อยแล้วมันไม่ออกนะครับ หรือต้องปัดขวาล้วนๆนะครับ ขวาซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวา อ๋อ มันจะมีความแบบ ต้องค่อยๆขยับนะครับ อ่ะผมเข้าใจละ ต่อยไม่เวอร์นะคือถ้าต่อยเร็วๆมันก็จะออกอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยจังหวะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซ้ายครับขวาครับ ดีบ้างยังไม่เคยจะดีอ่ะ ผมลองกด record screen ไปด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวจังหวะนี้จะเอาไปใช้ตัดต่อต่อนะครับ ต่อตัวเอง
Attack up! Attack up! Nice! Nice! Blast! Energize! Double fire! Energize! Energize!
เวลาครับ อ่า คะแนนเก้าพันสี่นะครับได้สองดาวยี่สิบห้าเหรียญแล้ว สองนาทีครับ ไป สิบสามจุดศูนย์เก้า กิโลแคลครับเป็น พันฮะดัน tutorial นะครับ เออ เป็นการทำความเข้าใจเกมนะครับเดี๋ยวกดเสร็จสิ้นแบบหนึ่งนะครับ อ่า เบื้องต้นนะฮะก็เข้าใจแล้วนะครับ ผมขอพันเต็มๆอีกสักหนึ่งทีนะครับเมื่อสักทีนี้นะฮะ โอเค